เพื่อนขนที่นอนมาตากแดด ทั้งที่นอนทั้งรองเท้า อยู่ข้างหลังบ้าน ตอนนี้อากาศร้อนมากเลย เพิ่งจะ 11 โมงเอง 11 โมงเช้าที่มาเลเซียนะคะ ไปไหนไม่ได้ก็จะทำแบบนี้ นี่เราอยู่ข้างบนบ้าน เอาที่นอนขนมาตากหมดเลย ฆ่าเชื้อโควิดเนาะ มันแดดแบบนี้แหละ เชื้อมันถึงจะตาย มาสตาร์ทรถด้วยไม่ได้ออกหลายวันแล้ว 你好。好เนาะ 这个好เนาะ
哦，你的
做干净是吗？
啊？
เพื่อน <laughs> 你就拿那个晒干净是吗？
啊，
嗯。
不要晒啊！
我想要晒不可以啦，我很重。不要啦，
啊？
不要啦，谢谢你。
哦，要晒就晒啦，拿出来晒啦。
谢谢你，等一下我看先。今天很晒哦。
那就帮你拿下来咯。
不用怕，我拍 video，等一下没有人偷你的。
哦，
บอกเขาว่า เดี๋ยวจะดูให้ ไม่ต้องกลัวคนมาขโมย เข้ามาตากฆ่าเชื้อ ทำแบบนี้ก็ดีนะคะ แดดร้อนๆแบบเนี้ย ขนที่นอนมาตาก ข้างหลังบ้าน ก็มาสตาร์ทรถด้วย ไม่ได้ขับ ถ้าไม่ได้ขับแล้วมันก็ต้องมาสตาร์ทไว้เนาะ บรรยากาศมีนกมีต้นไม้ อากาศดี ข้างหลังบ้านแดดร้อนเลย เดี๋ยวเราจะเอาลงไปตากมั่ง มาสตาร์ทรถไว้ รถถ้าไม่ได้วิ่งเนาะ ต้องมาสตาร์ทมันไว้ทุกวัน เพื่อนก็จะมาสตาร์ททุกวัน อันนี้อยู่ข้างหลังบ้าน ดีเนาะ หอบที่นอนหอบรองเท้ามาทุกอย่างเลยมาตากแดดฆ่าเชื้อโรคโควิด โอเคนะคะ เอามาให้ชมค่ะ ใครอยากจะทำก็แดดอย่างนี้เราก็ขนไปตากแดดได้เลย จะได้ฆ่าเชื้อโควิด-19 ไปด้วย โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ